วันที่สิบก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะได้เท่าใดก็ถวายเท่านั้นเนาะค่ะร่วมสร้างปู่นาโคที่วัดป่าศาสนุบลวรารามเป็นผ้าป่าสามัคคีนะคะส่วนของทางแม่ครูก็เฮ็ดต้นไปนะคะไปร่วมกับของเพิ่น
ครับผม
แล้วก็จั่งแยกออกเนาะค่ะของเฮาเท่าใดยอดเท่าใดเนาะค่ะกับแม่ครูก็ว่าคันผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็แจ้งมาได้เนาะค่ะวันที่สิบเพราะว่าช่วงนี้มันก็คือว่าล่ะทุกคนก็อัตคัดเนาะ
ครับผม
ทุกคนก็บ่ได้โชคได้ลาภหั้นนะเป็นหมดประเทศล่ะเทิงค้าขายบ่ดีเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาคุยกับแม่ครูค่ะหลายสิ่งหลายอย่างบางเทื่อมันก็คือคือกันกับมีน้ำขึ้นน้ำลงนั่นล่ะค่ะยามมันบ่ขึ้นเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดไปตามแรงเฮาเนาะค่ะเฮ็ดแรงตามแรงเฮาเฮาเฮ็ดได้เท่าใดก็ก็จั่งว่ากันค่ะแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่ามื้อวันที่สิบแล้วก็มื้อวันที่สิบสามอีกนะคะวันที่สิบนี่แห่ผ้าป่าอยู่วัดป่าสันสนุบลวรารามพร้อมกับกลองยาวค่ะเพิ่นถวายกลองยาว
วัน วันที่
ทางเจ้าภาพเนาะค่ะ
วันที่เท่าใดครับ
วันที่สิบ
โอ้ ที่สิบ
ค่ะแห่อยู่วัดป่าศาสนุบลวรารามไปร่วมกันได้แล้วก็มีปลาร้าแกงนะคะเพิ่นก็มีเจ้าภาพเจ้าภาพเพิ่นแจ้งมาทางสิแม่นขาเหียนคือการยาวนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเหมาปลาร้านำจักสิบโหลจังซี้ก็สิเป็นร้อยร้อยกว่าขวดเนาะ
ครับผม
แล้วก็แจ่วบองแม่ครูก็ไปแจกนำค่ะทางวัดก็เพิ่นก็จักมีผู้ใดแด่นะเพิ่นแจ้งมาก็ได้เพราะว่าสิได้จัดไว้นะคะเพราะว่ามันมันมันหลายมันหลายเติบอยู่มื้อละคนก็สิหลายนะคะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็สิมีโรงอาหารหลายอย่างแล้วก็มื้อวันสำหรับวันที่สิบสามเมษายนนะคะถือว่าเฮาเฮาจัดเป็นบุญหอก็ได้นะคะถือว่าทำบุญหอก็ว่าได้มันเป็นปีใหม่ไทยติเพิ่นว่าอันเดือนเมษาเนาะ
ครับ ครับผม
แม่ครูก็สินิมนต์พระนะคะนิมนต์พระเพิ่นมาสวดมนต์แล้วก็มาฉันข้าวนะคะฉันข้าวเช้ายามมื้อเช้าวันที่สิบสามเมษาผู้ใดอยากมามาได้ค่ะที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดก็สิมีรำถวายปู่เนาะค่ะรำถวายปู่มื้อวันที่สิบสามเพราะว่าวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกแม่ครูติดงานนะคะ
ครับผม
เฮาก็คือเฮ็ดไว้เลยวันที่สิบสามนี่เทิงทำบุญนำแล้วก็พร้อมกับศิลปินนักร้องชื่อเสียงโด่งดังนำเนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์ลุงฟ้ากุลาชัยค่ะลุงฟ้ากุลาชัยเพิ่นสิมารำถวายปู่เนาะค่ะ
ครับ
เมื่อคืนเพิ่นก็มาเพิ่นมากราบคารวะเห็นแล้วก็มีความรู้สึกแบบว่าเพิ่นศรัทธานะคะ
ครับผม
พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะก็คือเก่าก็รำรวมถวายนำกันนั่นล่ะค่ะผู้ใดมาก็อาจจะได้พ้อตัวจริงเพิ่นนะคะสมจิตบ่อทองลุงฟ้ากุลาชัยจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะก็บ่มีวิอันเฮาเฮ็ดง่ายๆนะคะเฮ็ดถวายปู่แล้วก็สิมีกลองยาวมีวงโปงลางเพิ่นว่า
ครับผม
พ่อมนตรีเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดโปงลางมาให้ปู่นำนะคะ ถือว่าเฮาทำบุญหอเพื่อรับโชครับลาภรับโชครับหมานนะคะ เอาพระคุณเจ้าแม่ชีเนาะค่ะ เพิ่นมาสวดมนต์ให้ค่ะทำบุญบ้าน ถือว่าทำบุญบ้านนำกันมาตักบาตรยามมื้อเช้า เริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเด้อค่ะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้า แล้วสำหรับมื้อบอกข่าวดีจักหน่อยค่ะ มื้อวันที่สิบสองเมษาแม่ครูก็เลยขอขอปู่ค่ะ วังหนึ่งหั่นล่ะคุยกันกับปู่
ครับผม
ว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากฟังเสียงปู่เฮ็ดจั่งใดปู่ให้ว่าให้เป็นคติธรรมสอนใจลูกหลานก็ได้บ่แม่นการอวดอุตริดอก เพราะว่าปู่เลาก็ห่วงร่างเนาะเว้าง่ายๆ
ค่ะ
ครับผม
คือคือความหวังดีของปู่นั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าคนเฮามันมันบ่คิดดีคือกันหมดค่ะ ลูกร้อยพ่อพันแม่ผู้ลางคนก็คิดบ่ดีผู้ลางคนก็คิดดี แต่ว่าสำหรับลูกหลานปู่ตาก็แนวเพิ่นศรัทธาเนาะเพิ่นก็อยากได้ยินเสียงปู่แม่นบอกเลขบ่ถูกแม่นอิหยังบ่ถูกเพิ่นว่าขอให้ได้ฟังเสียงปู่จั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ลิโตนเนาะค่ะแม่ครูก็ก็เฮ็ดตามปู่นั่นล่ะ ปู่ก็เลยว่าเอาคันจั่งซั้นวันที่สิบสองเนาะค่ะรอฟังเสียงปู่เนาะค่ะ
ครับผมอืม
ก็สิให้ทางช่องเฮาเนาะค่ะสื่อสารไปถึงถึงให้ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลสิได้ยินเสียงปู่ให้เพิ่นให้เป็นคติธรรมสอนใจเนาะค่ะอันนี้เรื่องถูกเลขถูกเบอร์ก็แล้วแต่บุญเฮาเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะการทำบุญเฮาก็แม่ครูก็หยอดไปเรื่อยล่ะเทื่อละเล็กละน้อยห่าเทื่อบ่ได้เฮ็ดต้นผ้าป่าแม่ครูก็หยอดไปซื้อเหล็กซื้อปูนจั่งซี้
ครับผม
อาหารการกินทางวัดวาอารามห่าเที่ยก็สิบ่ได้ออกคลิปก็มีเนาะค่ะบ่ได้ทุกช็อตแต่ว่าคันเฮ็ดเป็นต้นจั่งจั่งจั่งสิได้ออกจั่งซี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งมีกลองยาวทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็ร่วมมาให้ว่าเพิ่นเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวปู่นั่นล่ะเพิ่นได้ตามคำเว้าคำจาที่รับปากกับปู่ไว้เพิ่นก็มาแก้นะคะแก้บนก็คือเพิ่นเอากลองยาวถวายจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยจัดใส่วันที่สิบสำหรับวันที่สิบสามนี่ก็มาร่วมนำกันนะคะมาร่วมตักบาตรนำกัน หรือว่าอยากมาสงจั่งซี้ก็ได้นะคะเป็นเป็นมื้อสงกรานต์นะคะ
ครับผม
ได้ให้ว่าจัดจัดก็สิแล้วประมาณบ่ายสามนี่ล่ะบ่ายให้ว่าหมดมื้อยามวันที่สิบสามบ่ายสามก็คือสิแล้วอยู่ดอกแม่ครูว่า
อืม ครับผม
นะคะนั่นล่ะก็จั่งมาขอพรเนาะมาจุดธูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะสำหรับมื้อนี้แม่ครูเว้ากับปู่นะคะแล้วก็มีครูกอบนะคะเพิ่นลาศีลมาเพิ่นกับปู่ก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเมียบ้านให้ต่อทุนเด้อบักหลาคันพ่อบ่ให้ต่อทุนเงินในกระเป๋าก็บ่มีให้พ่อเลยให้เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
ก็ว่าพ่อให้เก้าสิบหกบาทเด้อว่าซั่นว่า
ครับผม
ให้เก้าสิบหกให้ไปต่อทุนให้บักหลาไปต่อทุนเด้อว่าซั่นแต่ว่าจอยเพิ่นเราผัดว่าให้จอยไปต่อทุนสิบเก้าบาท
ค่ะ
ของจอยเอาได้สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะอันนั้นผู้นั้นว่าเก้าสิบหกจังซี่นะ
ค่ะ
อืม ครับผม
ก็พิจารณาความเว้าความจาปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
สำหรับให้แตงโมว่าหยังก็แตงโมว่าให้แตงโมไปซื้อเนื้อย่าง
ค่ะ เนื้อย่าง
ค่ะช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นี่ล่ะปู่ว่าคันบ่มีเดี๋ยวพ่อสิ
ค่ะ
ให้ไปซื้อร้านที่มันถูกๆเด้อว่าซั่นว่า
ครับ
เก้าสิบแม่นบ่
ค่ะ เก้าสิบค่ะ
อืมว่าเก้าสิบว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ เก้าสิบ
ค่ะปู่อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าคนเราอยู่ได้ญ้อนความหวัง
ค่ะ
ค่ะคันบ่มีความหวังเราก็เฮ็ดคิดหยังไปมันก็ท้อแท้ในชีวิตเนาะค่ะเฮ็ดหยังมันก็บ่สำเร็จบัดนี้ทีนี้เราก็นี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในใจแล้วก็เทิงเรานับถือปู่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเฮ็ดไปก็ห่าเที่ยก็เฮ็ดให้เรามีความสุขจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เฮ็ดไปได้แม่นบ่ห่าเที่ยเราก็มีกำลังใจ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็เคยเป็นห่าลางเทื่อก็ท้อแท้นะคะท้อแท้ห่าเที่ยปู่ก็ให้กำลังใจจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้อ้าวสิให้จักเก้าสิบบาทมื้อนั้นแฮ่งคักมื้อก่อนมื้อหนึ่งนี่ไปคันบ่มีหลายเอาไปใช้หนี้เขาแม่ครูอั่นสองทุ่มครึ่งเด้อเอาไปใช้หนี้เขาเก้าสิบหกบาท
ค่ะ <chuckles>
แตงโมเอ้ยออกสิบออกอั่นเก้าสิบเก้าหกกับสิบเจ็ดน่ะ
ค่ะ เก้าหก และ สิบเจ็ด
อ่านั่นล่ะก็ยามเพิ่นสิให้
ค่ะ
ห่าลางเที่ยเลาก็เว้าไปจั่งซั้นแม่ครูก็แม่ครูก็ซื้อไปลองเบิ่งค่ะก็พอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะค่ะพอได้ค่าอาหารแลงนี่ล่ะเราก็เลยเว้าสู่กันฟังบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากฟังเสียงปู่อยากฟังเปียงเสียงปู่ก็รอวันที่สิบสองนะคะเด้อ
ครับผม ครับวันที่ สิบสอง ครับผม
ค่ะมื้อวันที่สิบสองเร็วๆนี่ล่ะมื้อนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วล่ะ
ครับผม
เจ็ดแล้วก็มื้อวันที่สิบเราก็ไปทำบุญเนาะค่ะสิบทำบุญก็พักมื้อหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองก็แล้วก็มี
ครับ
เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะเพิ่นมีโชคมีลาภจากสามหกหกสามนั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็สิมาร่วมบุญนำวันที่เก้านะคะวัน
ที่เก้าครับผม
เออวันที่เก้าแม่ครูก็อยู่นะคะผู้ใดสิมาก็มาได้นะคะแต่ว่ามื้ออื่นบ่ว่างค่ะมื้ออื่นติดงานค่ะวันที่เก้าวันที่สิบนะคะเก้า
ครับ ครับผม
สิบ สิบเอ็ด สิบสองน่ะอยู่
ครับผม
สิบสามอยู่นะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้อาจารย์ลุงป่ามา
เออ
ขอโชคนำปู่
เออลุงฟ้าลืมลืมบ่ให้ฟัง
ครับผม
อาจารย์ลุงฟ้ากุลาชัยนะคะเพิ่นเพิ่นมาทางอุดร
ครับผม
ค่ะเพิ่นเคยเว้าหลายเทื่อแล้วเพราะว่าไปไปงานพ้อกันสองงานให้ว่าไปร้องเพลงพ้อกัน
ครับผม
อันต่างคนต่างบ่รู้อะนะไปพ้อกันเมื่อตื่นกันโอ๊ยอันผมก็แฮ่งเบิ่งคลิปแม่ครูตลอดว่าซั่นติดตามปู่ตลอดผมศรัทธาเด้อแม่ครูเด้อว่าซั่นเลาว่าบัดนี้เลาบ่แม่นเว้าแต่ปากเด้ยิ้ม
ครับผม ครับ
เลามาอีหลีเลาว่ามีโอกาสผมสิไปให้ได้ผมสิไปกราบปู่ให้ได้ว่าซั่นสิไปหาถึงหอพู้นล่ะว่าซั่น
อืม ครับผม
พอดีงานแม่ฮันนี่ก็เลยเอาเลามาเนาะบัดนี้ก็เลาก็เลาก็ว่าสิได้มาอยู่ดอกสิมีโอกาสได้มาอยู่ดอกว่าซั่นคันบุญสัมพันธ์ก็สิได้มาบัดทีนี้มื้อวานนี้แม่ครูไปออกงานอยู่บ้านข้าวสารเลาก็โทรมาหาอั่นพ่อใหญ่ต่อเนาะค่ะต่อจริงใจก็เลยว่าสิเข้ามากราบปู่เด้อว่าซั่นมื้อวานเพิ่นเลยมามาแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเป็นอยู่ซุ่มกินเย็นดีเนาะว่าซั่นสะออนว่าซั่นเห็นแล้วก็มีความอบอุ่นกับทีมงานของปู่ตากับของแม่ครูว่าซั่นว่า
ครับผม ครับผม
เออให้ว่าลูกหลานปู่ตาก็มีแต่ผู้เว้านัวหัวม่วนแล้วว่าบัดทีนี้ก็ แล้วก็เลยมาก็เลยเว้าให้เลาฟังว่าวันที่สิบสามก็สิตักบาตรยามมื้อเช้าค่ะ โอ้ผมสิมาว่าซั่นเลาว่า
อืมครับผม
ผมสิมาร่วมงานนำว่าซั่นสิมารำให้ปู่ฟังว่าซั่นเลาว่าเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเราบ่ได้จ้างหยังกัน แต่ว่าคือความหมายว่าเพิ่นศรัทธา
เป็นศรัทธาครับ
เพิ่นเกิดจากใจเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเกิดจากจิตจากใจ
ครับ
สิ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นนำเพิ่นค่ะ แล้วเลาว่าเห็นแล้วอยากอยากมาเห็นแล้วอยากเฮ็ดนำจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็เลยว่ามื้อวันที่สิบสามรอพ้อกับเพิ่นเนาะค่ะโอ้ม่วนเต้นอย่างเดียวนะคะ
ครับ
อันอิหยังก็ขุนช้างขุนแผน
คุณสร้างขุนแผน
<laughs> นางวันทองเมื่อคืนนี้แม่นนางก้านยาวตัวแสดงเป็นนางวันทอง
ครับ <chuckles>
ค่ะแค่แค่สืบๆเบิ่งนะคะ
เออครับผม
ค่ะมื้อวันที่สิบสามเนาะค่ะพบพ้อกันที่หอปู่เด้อค่ะเด้อก็มีหลายรายการมีกลองยาวมีวงโปงลางก็พบพ้อกับสมจิตบ่อทองแม่ครูหอมหวนพร้อมกับลุงฟ้ากุลาชัยพร้อมกับขุนช้างขุนแผนนั่นล่ะค่ะค่ะก็ม่วนคือเก่าแม่นบ่
ครับผม ครับ
จั่งใดก็ม่วนจั่งใดก็ฝากไว้อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ปู่สรุปให้ก็สิมีสิบเก้า
ครับผม
เก้าศูนย์ เก้าหกเนาะค่ะแม่นบ่เก้าสิบหกจั่งซี้เก้าหนึ่งหกจั่งซี้เราก็ว่าว่าไปเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะอ่าเอาเพียงแค่นี้เนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องยิ้มนะคะยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยณชาพาโชคเสี่ยเอกพารวยน้องไอพารวยค่ะขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
เกินสิบนาทีแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมกราบสวัสดี เอฟ ซี เนาะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแล้วก็เข้ามารับชมเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็รอคอยเนาะค่ะแนวทางของปู่เฮาค่ะ ว่างวดนี้ปู่สิประทานโชคให้ลูกให้หลานบ่ค่ะ แล้วก็เป็นความโชคดีอีกเนาะค่ะ วันที่สิบสองนี่ปู่ตาเฮาจะออกคลิปเด้อค่ะ เอฟ ซี ลองค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ วันที่สิบสองค่ะ ปู่ตาเฮาบอกแล้วว่าเนาะค่ะแม่ครูก็ขอให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ปู่เฮาจะออกคลิปให้ลูกให้หลานได้ฟังเสียงปู่เนาะค่ะจังไดก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะที่ยังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่ว่าแตงโมจะลงคลิปใดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทุกทุกท่านทุกๆคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของปู่เฮาวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ดนี่ปู่ให้แนวทางค่ะ ให้แนวทางไว้สำหรับสิบหกเมษายนเนาะค่ะ ปู่ให้แนวทาง ปู่บอกว่าค่ะน้ำพอคันพ่อเว้านี่แป๊บเดียวค่ะ ให้ทำโรงเก็บน้ำไว้เลยว่าซั่นว่า ให้ทำอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบค่ะสำหรับโรงเก็บน้ำของปู่ตาเฮาเนาะค่ะ ก็คือ หกร้อยเก้าสิบว่าซั่นว่าแต่ว่าห้าร้อยเก้าสิบนี่บ่ได้แต่ว่าหกร้อยเก้าสิบนี่ได้ปู่เฮาว่าจั่งซี้เนาะค่ะเฮาก็จำเอาเนาะค่ะแล้วหรือว่าจะแคปหน้าจอไว้กับแนวทางของปู่ที่แตงโมโชว์อยู่หน้าจอเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี เนาะค่ะขึ้นคารวะปู่ค่ะ หรือว่าครูกอบเพิ่นจะกลับบ้านเนาะปู่ก็เลยให้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็คือหกสิบเก้าค่ะ เอาไปแค่หกสิบเก้าพอว่าซั่นว่าค่ะเก้าเกียรติได้บ่พอว่าซั่นว่าปู่บอกว่าบ่ได้ว่าซั่นว่า เอาหกสิบเก้าหั่นล่ะว่าซั่นว่าค่ะแล้วไอ้ที่จอยเนาะค่ะ คือไอ้ที่จอยกลับบ้านกลับคืนมาค่ะ กลับมานี่รถไอ้ที่จอยพังเนาะค่ะ ปู่ก็เลยให้ไอ้ที่จอยค่ะ ไปซ่อมรถมื้อนี้ก็คือเก้าสิบกับสิบเก้าพอบ่ได้ตั๋วได้จอยว่าซั่นว่าปู่ให้ไอ้ที่จอยคือเก้าสิบไอ้สิบเก้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับปู่ให้ไอ้ที่จอยเบิกบุญก็คือสิบเก้าหรือว่าเก้าสิบก็ได้ปู่ว่าเนาะค่ะ แล้วก็ปู่บอกว่างวดนี้ปู่จะให้แม่ครูเบิกสมบัติให้ไปหาบเอาเลยว่าซั่นว่า หาบเอาสมบัติก็คือให้หาบข้างละเก้าสิบว่าซั่นว่าหาบแค่เก้าสิบค่ะ หาบคนละข้างว่าซั่นว่าเอาเก้าสิบเนาะค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับเดือนเมษายนเนาะค่ะ เดือนเมษายนพศสองพันหกสิบแปดนี้วันที่สิบหกปู่ให้ยูกิไปล้างรถม้าแดงเด้อค่ะคำว่าล้างรถเนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะ แนวทางที่ปู่ตาให้เนาะค่ะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งอาจจะอยู่ม้าแดง หรือว่าให้ยูกิเอารถม้าแดงไปล้างสำหรับค่ะทะเบียนของคุณพ่อสมจิตบ่อทองเฮาหกศูนย์สามค่ะหกศูนย์สามสี่เนาะค่ะ เป็นบนว่าซั่นปู่ว่า แต่ว่าค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะค่ากับข้าวกับน้ำที่ปู่ให้แตงโม ปู่ให้แตงโมไปกินเนื้อย่างก็คือเก้าศูนย์ค่ะก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ปู่ให้ก็มีอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งหกแล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ ตามที่กระดาษที่แตงโมโชว์เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางของปู่เฮาค่ะให้ เอฟ ซี ทุกท่านให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานเนาะโชคดีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมค่ะมื้อนี้ค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าค่าเนื้อย่างที่ปู่ให้แตงโมให้ เอฟ ซี ปังๆเด้อค่ะสิบเก้า สิบหก แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ แตงโมกราบสวัสดีค่ะ